กฎอันหนึ่งที่อาจจะน่ารักหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วจะทำได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็วงเล็บจะปัญญาอ่อนหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยผมชอบนะ
ปัญญาอ่อนน่ารักอาจจะทำได้จริงหรือเปล่าอ่ะเล่าให้ฟังสิ
อันนี้คือรัฐมนตรีสุทธิชาติรัฐมนตรีคมนาคมนะเพิ่งออกกฎกระทรวงมาใหม่เลยนะครับว่า ข้าราชการระดับ C9 นะฮะ จะต้องนั่งรถเมล์ทุกอาทิตย์
ทำจริงเหรอฮะ
อาทิตย์ละ1วัน
แล้วตรวจสอบได้ไง
นะก็ปล่อยไปเขาก็ถามสิเพราะระดับ C9 มาเยอะแต่ว่าทีนี้คือเช็ค feedback ขบวนการนี้ดีมากเลยเรียกว่าขบวนการ outside in
เพื่อ
คือเพื่อรับรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากคนข้างนอกเขารู้สึกอะไรกันบ้างแล้วมาดูซิว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยมัน work หรือไม่ work
ง่ายคือให้คนที่ออกนโยบายบริหารเนี่ยไปสัมผัสคอนเทนต์จริงๆ
ไปดูดิว่านโยบายตัวเองเนี่ยมันมีผลยังไงกับประชาชนดีหรือไม่ดียังไงนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคงจะมีมานานแล้วนะครับแล้วควรจะตั้งขึ้นตรงต่อแผนกหนึ่งซึ่งแต่ละกระทรวงคนต้องมีนะคือเขามีอยู่แล้วคือคำว่าวิจัยพัฒนา
นั่งวันหนึ่งนี่คือนั่งวันไหนก็ได้
ในต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าเรามีศัพท์ตัวหนึ่งทางการตลาดเรียกว่า product advocate product advocate คือคนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่จะอยู่กับสินค้าหรือบริการตัวนั้นนะครับ แล้วคอยมอนิเตอร์ว่าไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปแล้วควรจะปรับปรุงมันยังไงเข้ากับไลฟ์สไตล์คน
แต่มีข้อแม้นะว่าไอเดียดีๆแบบนี้จะต้องนั่งจริงจังไม่ใช่ขอโทษนะไม่ใช่นั่งรถเบนซ์ไปจอดูปุ๊บขึ้นปุ๊บพอสองป้ายลงรถเบนซ์มารับูไม่ใช่
ถ ก ถูก ถ ก แล้วก็ตื่นเต้นไฟไหม้ฟางกันวันสองวัน
ไม่ได้
นะไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ฉะนั้นเพราะนั้นจริงๆแล้วอาทิตย์ละวันพอหรือเปล่าไม่รู้ไปในช่วงแรกนะครับแล้วข้าราชการ C9 พอหรือเปล่าไม่รู้นะ ทำไมไม่ลงมาถึงระดับแบบ C8 หรือ C7 ล่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ผมว่าไอเดียดีเหมือนอาจารย์เป็นด้วยกันแต่ผมขอฟันธงว่าทำไม่ได้ทำได้แล้วก็ทำสั้นๆแล้วก็เลิกไป
โอ้แต่ผมอยากรู้ให้เขาไปไหนป่ะ
อันนี้ขอดูถูกแล้วกันว่าทำไม่ได้
ผมอยากรู้อะไรป่ะ
รุ่นอะไรอ่ะ
ไปรถไฟสิ
รถไฟทำมา
มันจะได้นั่งแล้วเสร็จแล้วเวลาพวก สหภาพรถไฟไม่พอใจพวก ข้าราชการเขาทำอะไรป่ะ เขาขับรถเข้าชนหัวลำโพงเลย
อ๋อแต่มีอย่างหนึ่งถ้าอาจารย์วิทยาการหรือใครก็ตามออกกฎว่าให้ ข้าราชการซีอะไรก็ตามนี่นะไปตรวจสถานที่อาบอบนวด ผมว่าเขาไปกัน
ฮะ
ทำจริงกัน
คุณโดนแล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้ใช้บริการแบบนี้คนอย่างผมไม่ได้ใช้บริการแบบนี้
เอ้า คุณใช้ไหม
ไม่ผมไม่
โดนไหมเหรอโดนตรวจไหมเหรอ
ตรวจอะไร
ฮะ
ไม่ใช่หมายความว่าคนที่ออกกฎว่าถ้าไปอาบอบนวดแล้วจะได้รู้ว่าอ่างเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงเนี่ยราชการเนี่ยไปกันเต็ม
เอามันต้องไปสิคุณภาพน้ำใสสะอาดแค่ไหนมีสิ่งเจือปนแค่ไหน
พูดถึงรสนิยมตัวเองทั้งสิ้น